เราเข้าสู่การ war clan เฉพาะกิจเอ้ยไม่ใช่การ test คนเข้า clan เฉพาะกิจกูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย
หน้าด้านมากเลยอ่ะ
บ้าเลย คนที่เท่าไหร่นี่คนที่สี่ใช่ป่ะ
อ้าว
อ้าว
เอานี่ก็ตายหน้าด้านอีกเหมือนกันเนี่ย
หน้าได้อีกนะ
คนที่สี่ป่ะ
คนที่เท่าไหร่วะเนี่ย
คนที่
เฮ้ย
คนที่สาม
สี่ดิมีหกคน
สี่สี่สี่
คนที่สี่
มึงเหรอมั่วอีแก่ เอ้ยมีคนตั้งชื่อว่า GM มายาลาบด้วยมายาลาบเป็น GM แล้ว
L เว้ย L เว้ย
โอ้เสียงหลุดก็แก๊กก็แก๊ก
ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
โอ้ปืนใหญ่มากโอ้พระเจ้าโอ้ชิตชิต ปืนใหญ่มากโอ้นี่ปืนเชียว โอ้ เอาแล้วเอาแล้วมุมวัดอักนะฮะ อักเปลี่ยนมุมนะครับผมในวันนี้มุดไปแล้วอ้าวไม่เห็น โอ้ยหมวกไปแล้วเอาหมวกต่อหมวกเอายังไงเหลือสี่ไอตัวนี้เหลือสี่เอามีมีดบินด้วยโดนก็หาไม่โดนตายไปล่วง
เราพกเขาหน่อยหมวกหมดอ่ะ
เออ เฮ้ย เอาว่ะ นานทีจะได้เห็นคนเล่นแบบนี้ เอาว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอายาวแตกเว้ย เก็บหมาบัว
ระแวงเห็บ
โย โย
โอปอนกระโดดขนาดนี้
โอ้โห
เรียบร้อยเอาแล้วกูจะเห็นคนบินเปล่าวะ เรียบร้อยว่ะเอาว่ะ เฮ้ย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 มันระแวงอยู่มันระแวงอยู่ เฮ้ยโอ้โหโอ้ยโอ้ยกลางหำเลย เฮ้ยเฮ้ยเอา โด
โอ้
โอ้หน้าด้านโคตรหน้าด้านความหน้าด้านถึงขีดสุดสุดสุดแห่งความหน้าด้านโอ้ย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 
เออโจเอ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นเว้ยมึงใจเย็นเพื่อน
โอ้ยโอ้ยเอ้ยมันเหลือสามแล้วมันเหลือสามแล้วยังไงจะให้ระเบิดแตกเอาแล้วเรียบร้อยเหลือสามสวยแล้วอูสเปจาวลเบลิบบูบุมบาบา
เออ
โอ้
โอ้
โอ้โห อะไรวะ
อัดตัวพัง
ยังจะตามมาอีกแล้ววะ
คุณได้รับยา1 EA ผม
แย่แย่แย่
เสียใจด้วยนะครับ
Bomb defused.
ถ้ามีกู้ไว้นี่ กี่วิถึงจะไม่ทัน
Mission failed.
หมายถึงยังไงอ่ะหมายถึงปาระเบิดกี่วิหรือว่าอะไร
เอ้ยใช่ระเบิดเหลือเท่าไหร่เออถึงจะกู้ไม่
หรือว่าเหลือกี่วิเหรอ ต่ำกว่า5ต่ำกว่า5.5.5ใช่ป่ะใช่ป่ะปอน
มา
กู้ไวมันใช้เวลากู้กี่วิ จำไม่ได้
4.30พี่
4.30ต่ำกว่า4.3
ถ้าไม่มีอ่ะ
ถ้าไม่มีก็
โอ้
ต่ำกว่า6 6ถ้าไม่มีจำได้6เพราะมันใช้เวลากู้6.25ถ้าจำไม่ผิด6นิดเนี่ย6ต้นต้น
ดูลืมไปหมดแล้ว
เอาแล้วจะมี
รู้แต่
ทีน้ำเงินฉายแสงให้เราได้เห็นหรือเปล่าในรอบนี้
รู้แต่อู่บ้านของฉันมาร์เก็ต
อู่ว่าอย่างนั้นมาร์เก็ต โพสหลังโพส บ้านที
เออ
3G อย่างงี้
ระเบิดนี่ไม่จำเป็น
อย่าเทสอย่าแทสอย่าแทสอ่ะเพ่อย่าแทสเลยอย่าแทสอย่าเลย
ไม่ได้ยอมฮะ
มึงอย่าเลย พูดได้แบบรู้เรื่องก็ยังทำไม่ได้โอ้ยเอาแล้วเรียบร้อยเสียเปรียบครับมีคนเสียเปรียบนะจังหวะนี้อ่ะอ้าว ไม่บวกกระจบเร็วจังวะ
หนีไม่ได้ <laughs> หนีไม่ได้
เอาอะหนูวิ่งมาโอ้ยระเบิดจะแตกเปล่า
อยากเล่นอะไร
ระเบิดแตกเปล่า
อยากเล่นมาร์เก็ตด้วยกันเหรอ
พยายามอยู่พี่
พี่คือใครผมไม่รู้จัก
ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่เลย
ผมคือณเดชน์ ณเดชน์ครับสวัสดีครับผมณเดชน์เอง
ก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นเท่าไหร่เลยเนาะหินสองหินเกิด
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนดิเอ้ยอยู่ในหน้าที่อยู่ แยกเวลาให้เป็นบ้าง
ใช่ใช่ใช่
จบนี่ไปเลยใช่ไหม
จบนี่ไปแล้ว ยังอยากเห็น TN อยู่โหแล้วอีกสองคนสุดท้ายอีกคนนึงก็ TN อีกคนก็เด็กเก่ามันต้องแบบอยู่ดูเขาหน่อย
เด็กเก่าอะไร เด็กเกียนเลโอน่ะ
เด็กเรียน เด็กเก่าแก่ที่มาเล่นกับเรามายาวนานเอาแล้วเรียบร้อยระเบิดแตกนายจบแล้วนะระเบิดแตกนายจบนะ นายจะเอาอย่างนั้นจริงเหรอเฮ้ยอย่าใช้สมุดสีบรูสี
โอ้ ยโอ้
บับฝี โอ้ยไม่ตายเอาเลี้ยว
โหเอ้ยไล่มันเอา
เอาตามว่ะ
เออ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 
เอ้ ยเออนั่นโอ้ยมันได้อย่างงี้ดิโอ
ว่าเอ้ยโดนได้ไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนได้ไงอ่ะ
้ มันได้อย่างงี้ดิโอ้
เจ๊โต โอ้รู้สึกสะใจมาก
เออ มันเอาว่ะ
มันโดนได้ไงอ่ะ
นี่แหละนี่แหละมันต้องอย่างนี้ต้องรีบหันกลับมาดักรออย่างนี้เลยโอ้โหสุดยอด
เฮ้ย เออ ความคิดพลิกแพลงได้ไวนะฮะตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว มีลุ้นนะมีลุ้นคนนี้มีลุ้น
เกือบไม่ทันแล้วนะเมื่อกี้ เข้าหัว
เฮ้ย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 เอาเลี้ยวเอาเลี้ยว เอาเอาเอา โอ้ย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 ยังไงยังไงโอ้
เฮ้ยโอ้โห
ยเปลี่ยนมุมนะฮะแทนที่จะ คือผมก็เข้าใจถ้ามองมุมแดงผมคิดว่าน้ำเงินเหนียวแหละ เข้าใจคิดนะฮะถ้าเป็นมุมแดงเมื่อกี้ผมก็คิดว่าน้ำเงินมันคงเหนียวแหละนะแต่ปรากฏว่า น้ำเงินดันลงมาดักยิงต่อนะฮะ
กูนี่อยากกินกุ้ยช่ายเลย
เออเกี่ยวอะไรวะ
<laughs> มันมีอยู่ข้างล่างอ่ะ ไม่รู้ใครกินไปยัง
กินผักเป็นนะ
เฮ้ยได้กินกุ้ยช่ายได้
เดี๋ยวกูต้มกุ้ยช่ายให้กิน
ไม่เอา
เรื่องมากอีก
มันต้องทอดสิแล้วก็มีน้ำจิ้ม
เออก็เดี๋ยวทอดให้กิน
ไม่เอาหรอกดิว่าไหมถามนี่มันต้องเขียวหยีแน่เลย
เออเขียวอีก
โอ้ เอาว่ะเอาว่ะปอนโดนแล้วจังหวะนี้เอ้ย โอ้โห
เอ้ยยังดักว่ะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยลดไปสอง
โดนยิงทะลุไปหนึ่งนัดนะฮะ
กูว่านานแน่เลยลงไปหยิบแป๊บหนึ่งได้ไหม
ได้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  เอาว่ะ เอาแล้วมึงนั่งทำไมเนี่ยไอ้สัสมึงนั่งตอนที่แบบเขาวนเขาวิ่งผ่านไปพอดีแล้วแบบมึงนั่งก็หลบมุมพอดีอ่ะ คืออะไรอ่ะทีน้ำเงินแบบ นั่งให้ถูกจังหวะมากอ่ะ นั่งตอนเขามุดพอดีด้วยนะเอาวะเฮ้ย โอ้โหจะรีบไปไหนมึงรอให้เขามาวางก่อนก็ได้ นั่นแล้วก็โดนระเบิดยัด คือแบบมึงรอให้เขามาวางก่อนก็ได้เมื่อกี้เนี้ยเขายิงก็ได้ปอนก็ไม่รู้อยู่แล้ว โถ่เอ้ย
นานจังวะเกมนี้
เฮ้ยเขาได้มา3 win แล้ว คุณได้รับยาไป2 เยแล้วไหมเกมนี้
<laughs>
เอา แล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เราต้องดูกันว่า ทางฝั่งนู้นเขาจะรอถึงที่สุดหรือไม่
ยังไม่มีคนกินจริงๆด้วย
เออทำลายมันซะ
เย้
สังหารมัน
กุ้ยช่าย
เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะตีนา ตีนา
โอ้เรียบร้อย
เฮ้ยรอบต่อไปทำอีกแค่3 วินเอง
มาครึ่งทางแล้วไอ้ชายอีก3วิน
กดเลยพี่น้อง
ถ้าวางระเบิดได้ก็บวก1อีกต่างหาก
แตกเลย
ไปวางระเบิดให้ได้เว้ยระเบิดวางได้ปุ๊บบวก1แต่ถ้าระเบิดแตกได้นี่จบเกมมึงชนะไปเลยเว้ย
เฮ้ยยังไม่มีใครทำระเบิดแตกนะ
เอาว่า จะมีโอกาสได้เห็นระเบิดแตกครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเทสหรือไม่
อืม เจ้านี้น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
เปิดซิง
นี่นะคุณผู้ชมดูเอาไว้คนที่จะมาเทสนะฮะดูว่าทีมน้ำเงินเวลาแคนผมเล่นเขาเล่นกันยังไงนะเขาจะไม่ค่อยดันเท่าไหร่หรือว่าดันก็บางทีแก้เบื่อบ้างอะไรบ้าง
แล้วมันก็ไม่ค่อยเอ้ยเฮ้ยเอ้ย
<laughs> โอ้ยทุเรศว่ะ
ไอ้เหี้ยทุเรศมากเลยอะปอน
ปืนโพ เอ้าอยู่สูงควรจะได้เปรียบนะเนี่ย
อะไรเหรอ
เออโดนเสยหัวใส่เลยโอ้เมื่อกี้ทุเรศมากอะปืนนี่แบบสีน้ำเงินแบบฟ้าแบบ
เดินโดนสอยเฉยเลย ปืนแบบสีฟ้าฟุ้งฟิ้งโผล่มาแบบชัดมากอ่ะ เอาละทีมน้ำเงินปรับเกมอีกแล้วนะฮะ รูปเกมแบบนี้โอ้โห อาจจะเอ
แอะ อันแน่
เอ้ยเอาเลี้ยว มาไหมไอ้มาว่า game over เฮ้ยเอาแล้วเฮ้ยจังหวะนี้ โอ้โหเห็นแต่แบบไม่ทันอ่ะคือเห็นนะเมื่อกี้มันคงเห็นน่ะ
อืม
น่าเสียดายน่าเสียดาย
เปิดไกลอีกแล้ว
เสียดายรอบเมื่อกี้มากกว่า
พาไปดูกันต่อนะฮะ ทำไมต้องขยับโยกไปโยกมาปอน
เผื่อโดนยิงนะพี่ผมก็เลยสับซ้ายเลยนะเลย แม่งไม่อยู่ นี่ไง ยิงให้รู้อีกดีดี
ไม่มานะฮะ ดูท่าว่าปอนจะตะครุบลมซะแล้ว
เฮ้ยอ๋อหลอน
เออ
ปอนตะครุบลมนะฮะจังหวะนี้ โอ้โอ้โอ้ แม่สุดท้ายของ
ปอแม่งปอ
กระสุนที่ออกไปพอดีนะฮะ
มันโดนหัวได้ไงอะพี่
ปอแม่งปอจังหวะเมื่อกี้นี่ชัดเลย
แม็สุดท้ายของกระสุนที่ยิงออกไปนะฮะถึงสปวี ดวงล้วนๆ
เมื่อสุดท้ายอะกดปุ่มแบบเปิดโปรพอดีอะเออ
พี่คือคนดังเหรอไม่ใช่ผมไม่ได้คนดังผมเป็นคนธรรมดา เอาสิเอาสิเอาดิพกมาบีเอาหมวกไปแล้วมึงวิวไอ้ฝัดใจวิวแล้วมึง วิวนั่นล่วง
เฮ้ยทำไมเป็นงี้อ่ะ
เราจะเห็น
เรียบร้อย
เขาได้ตามงานวัดนะคะ ก็เป็นซุ้มแสดงละครสัตว์
มึงเป็นลิงใช่ไหม
ของมึงเนี่ยเป็นหมู
โค้ง กูไม่ใช่หมู เรามาดูกันต่อกันที่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไวมากโอ้ยโอ้ยเหลือสองแล้วโอ้อ้าว
เป็นสุดท้ายอะ
โอ้โหสุดยอด
เอ้ยไม่ใช่เลยว่ะ
ใจมันมาว่ะมันเอาว่ะโอ้โหเหลือสองแล้วมันงัดหัวแตกเลยว่ะโอ้โห
ทำได้ไงวะ
อีกสองวินนะอีกสองวินผ่านเข้าแคนแล้วไอ้ชาย เอาหน่อยชาย ชายเอาเปล่าชายอีกสองวินเองสองวินนายผ่านแล้วชาย
แอะ
เอาเลยเอาเงาะยังคงถือปืนพกสลับไปสลับมาว่าเดี๋ยวได้รับย่าน1
เอาร้อนเนี่ยว่ะ
EA
เฮ้ย
เดี๋ยวได้รับย่าน1 EA นะฮะ เอาแล้วปอนเสียเปรียบว่ะมุมนี้ยังไงเอาไม่เอาต่อวะโอ้โห ปะโถเว้ย เอาว่ะ
โอ้ยอีกวินเดียว
เอาว่ะ
มาว่ะ
วินตัดสินนะฮะวินต่อไปเป็นวินตัดสิน วินสุดท้ายนะฮะตัดสินโชคชะตาชีวิตของทั้งคู่ถ้าทีมแดงได้ทีมแดงจะสิ้นสุดการ test และผ่านเข้าสู่ clan ทันทีแต่ถ้าจบ win ที่ทีมน้ำเงินก็ไม่ผ่านในทันที เอาแล้วอันนี้เป็น win ตัดสินนะฮะ ง่ายๆเลยยิงได้ได้เข้ายิงไม่ได้อดเข้า มาจนแบบว่าสุดท้ายแล้วเว้ยไม่มีให้แก้มือแล้วนี่เป็นรอบสุดท้ายรอบวัดดวงตัดสินแล้ว ชนะก็ไม่ต้องต่อเกมแล้วถ้าแพ้ก็ไม่มีโอกาสให้แก้มือนะฮะนี่เป็นวินตัดสินชี้ขาดโชคชะตาของทั้งคู่
ยื้อจนมาถึงจุดนี้
ปอนกับอักธรรมดานะฮะ AUG ธรรมดาหวังว่าจะป๊อกเดียวที่หัวแล้วจบเกมฮะเรียบร้อย
ดูด้วยพี่
ไม่ได้ลุ้นเลย
โอ้โหเจ็บใจอ่ะจริงๆ
ไม่ได้ลุ้นเลย
เออ
โอ้ยโผล่ไปบวกเลย โอ้ พระเจ้า
โหเสียดายอ่ะเสียดายมากเลย
มันคงตะโกนนั่นร้าน
อี
เกลียดเนาะ
ทุบคีย์บอร์ดด้วย โอ้เสียของมากคุณผู้ชมมาแบบว่าอึ๊บอึ๊บสุดท้ายอ่ะอึ๊บแล้วแบบโอ้โห เฮ้ย โอเคครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปคนที่4ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันต่อในคนหน้าคลิปหน้าก็จะเป็นการ
เออ
test ของคนที่5นะฮะคนที่5ก็มีไฮไลท์นะฮะบนหน้านี่ใส่ TN กันมาเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห
งอ
มีลุ้นว่ะคนนี้นะก็คาดว่าในคนหน้าเนี่ยเราอาจจะได้ลุ้นกันนะอย่าลืมติดตาม subscribe เพื่อรับชมในคลิป video ต่อไปกันด้วยนะฮะแล้วเจอกันในคนต่อไปฮะบาย
เปลือย